คณะวิทยาการสื่อสารได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จวบจนปัจจุบัน คณะวิทยาการสื่อสารครบรอบ สิบ ปี ตลอดระยะเวลาหนึ่งทศวรรษที่ก้าวผ่าน คณะวิทยาการสื่อสารมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้เป็นคนเก่งและดี ที่ตระหนักถึงประโยชน์ให้กับสังคม ซึ่งบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากคณะได้มีโอกาสประกอบอาชีพในองค์กรวิชาชีพต่างๆ และนี่คือความสำเร็จของบัณฑิต ความภาคภูมิใจของคณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สิบปีสิบคน
สิบปีสิบคน
บนเส้นทางนักสื่อสาร
บนเส้นทางนักสื่อสาร
นางจันยามัจฉาชาญ ชื่อเล่นแขก สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่ห้าแปดห้าศูนย์ศูนย์สี่ อาชีพปัจจุบัน ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียม สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร นางสาวดุริยางค์คมขำ ชื่อเล่นซอ สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่ห้าแปดห้าศูนย์หนึ่งสี่ อาชีพปัจจุบัน อาจารย์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นายสมนึกแก้วประดับ ชื่อเล่นตั้ง สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่ห้าแปดห้าศูนย์สี่หก อาชีพปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวและรายการ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ นางสาวสิรินยานิมกุล ชื่อเล่นสิ สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่ห้าแปดห้าศูนย์สี่เก้า อาชีพปัจจุบัน ผู้สื่อข่าว สำนักข่าวออนไลน์ไทยพับลิก้า นายอิทธิเกิดผล ชื่อเล่นอิด สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่หกแปดห้าศูนย์ห้าศูนย์ อาชีพปัจจุบัน Senior Photographer ที่ไกด์วิชั่น เปิดบริษัทภูเก็ตคาเมราและ มายภูเก็ตโฟโต้ ดอท คอม นางสาวสุวัจนาทิพพินิจ ชื่อเล่นจ๋า สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่เจ็ดแปดห้าหนึ่งศูนย์สาม อาชีพปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมและพัฒนาเครือข่ายสื่อพลเมือง สำนักเครือข่ายสื่อพลเมือง องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะ แห่งประเทศไทย ที พี บี เอส นายกิติกรอยู่คงแก้ว ชื่อเล่นไข่ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการจัดการ รหัส สี่เจ็ดแปดห้าห้าศูนย์สาม อาชีพปัจจุบัน หัวหน้าทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ และกรรมการบริหารบริษัทโคโรบิสซิเนสจำกัด นายรณชิตสังแก้ว ชื่อเล่นเกริก สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการจัดการ รหัส สี่เจ็ดแปดห้าห้าสี่ห้า อาชีพปัจจุบัน วิศวกรเครือข่ายคอมพิวเตอร์ บริษัทสามารถคอมเทคจำกัด นางสาวกมลาศเอียดศรีชาย ชื่อเล่นบี สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่แปดแปดห้าศูนย์ศูนย์สี่ อาชีพปัจจุบัน ผู้ประกาศข่าวบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด นายกฤตธีกมลทิพย์สุคน ชื่อเล่นก๊อฟ สาขานิเทศศาสตร์ รหัส สี่แปดแปดห้าศูนย์ศูนย์หก อาชีพปัจจุบัน Editor และ Director บริษัท Yellow Mama Studio จำกัด
สวัสดีครับ ผมกิติกรอยู่วงแก้วนะครับ หรือไข่ นักศึกษา ไอ ซี ที รุ่นที่หนึ่งนะครับผมรหัสนักศึกษา สี่เจ็ดแปดห้าห้าศูนย์สาม ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาววิทยาการสื่อสารทุกท่านนะครับ ท่านคณบดี ท่านอาจารย์และตลอดจนถึง น้องๆทุกคนนะครับผม ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นในปีนี้นะครับผม ถ้าจะพูดถึงความประทับใจที่มีต่อคณะวิทยาการสื่อสารของเราเนี่ย ผมยกให้เรื่องของการดูแลกันแบบพี่แบบน้อง เป็นลำดับแรกนะครับผม แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้คณะเนี่ยมุ่งพัฒนา การเรียนการสอนมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นุริยางคมขำนะคะ พี่ซอค่ะ รหัส สี่ห้าแปดห้าศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ก็สำหรับความรู้สึกที่มีต่อคณะ อยากจะเล่าก่อนเลยว่าเมื่อ สิบ ปีก่อนนะคะ ตอนนั้นที่อยู่ในช่วงของการ entrance แล้วก็จะต้องเลือกเรียนเข้ามหาลัย ตอนนั้นเนี่ยสารภาพตามตรงค่ะว่าไม่ได้มองในเรื่องของสื่อสารมวลชนหรือว่านิเทศศาสตร์เลย แต่ว่าเพื่อนสนิทในกลุ่มเป็นคนแนะนำว่าเนี่ยที่มอปัตตานีจะมีคณะวิทยาการสื่อสารเปิดใหม่ ก็เลยรู้สึกว่าเออลองดูก็ได้ แล้วก็ ปรากฏว่าผลออกมาก็สามารถสอบผ่านนะคะ แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์ ซึ่งจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ ตอนที่ไปสัมภาษณ์ก็ได้มีโอกาสเจอกับอาจารย์อิ่มจิตนะคะ อาจารย์ชาลิสา แล้วก็อาจารย์วรกมล ทั้งสามท่านเนี่ย ต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็พูดคุยให้ความเป็นกันเอง ทำให้รู้สึกว่าเออเรารู้สึกอยากเรียนที่นี่มากๆเลย ก็ผลสัมภาษณ์ออกมาในที่สุดเราก็ได้มาเรียนที่นี่วันแรกที่มาที่ปัตตานีก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ มีอาจารย์ทั้งสามท่าน มีพี่แก่นจันทร์นะคะ ในตอนนั้น แล้วก็รุ่นพี่วิชาโทนิเทศศาสตร์รอต้อนรับ แล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี หลังจากนั้นตลอดระยะเวลาสี่ปีที่อยู่ที่นั่น ที่ปัตตานีให้อะไรเยอะมากค่ะ ให้ประสบการณ์ ให้มิตรภาพ ทั้งระหว่างอาจารย์นะคะ แล้วก็กับตัวนักศึกษารวมถึงในกลุ่มเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้อง ให้ประสบการณ์ ให้ความเข้มแข็ง เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นรุ่นแรก เราต้องทำทุกอย่างกันขึ้นมาด้วยตัวเอง แม้กระทั่งว่าเพื่อนๆในรุ่นจะต้องช่วยกันแต่งเพลงคณะ แล้วก็ดูแลน้องๆ อีกทั้งสี่รุ่นในที่ตามมา ทำทุกอย่างกันเองทุกอย่าง พยายามหาโอกาสเขียนเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ในรุ่นก็ ตั้งกลุ่มกันขึ้นมา แล้วก็ตอนนั้นเขียนโครงการเข้ามาขอของมูลนิธิดำรงชัยธรรม แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสได้รับทุนทำละครเวทีทำละครเร่ เกิดกลุ่มข้าวยำการละครขึ้นมาก็ให้อะไรกับพวกเราเยอะอีกมากเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าต้องขอขอบคุณคณะ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลซอและเพื่อนๆนะคะ เป็นอย่างดี แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับรางวัลศิษย์เก่ารางวัลนี้ค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็มอบให้นะคะ ขอบคุณคณะกรรมการด้วยค่ะ ถ้ามีโอกาสรับปากค่ะว่าจะกลับมาที่วิทยาการสื่อสารของเราอีกแน่นอน แต่สำหรับวันนี้ต้องขอโทษด้วยมากๆนะคะ ที่ไม่สามารถมารับรางวัลด้วยตัวด้วยตัวเองได้ เพราะว่าพอดีว่าคุณพ่อกำลังไม่สบายค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคณะวิทยาการสื่อสาร อาจารย์บุคลากร พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่คัดเลือกให้ผมเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของคณะ วันนี้ก็ครบหนึ่งทศวรรษของคณะวิทยาการสื่อสาร สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังที่สองของผม ที่มอบทั้งความรัก ความอบอุ่น ความรู้ หลักการใช้ชีวิต ผมอยากให้บ้านหลังนี้ สร้างคนดีให้กับสังคมตลอดไป และมอบความรักความอบอุ่นให้กับทุกๆคนที่เดินก้าวเข้ามานะครับ ขอบคุณที่เราได้รู้จักกันครับ
สวัสดีค่ะกมลาเดชศรีชัยหรือบีนะคะ อดีตนักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารเอกนิเทศศาสตร์รหัส สี่แปด ค่ะสำหรับความรู้สึกที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในศิษย์เก่าดีเด่นในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่อาจารย์แล้วก็คณะกรรมการนะคะ ให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้เกียรติอันนี้มานะคะ ก็ขอขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เลยนะคะ และเมื่อพูดถึงนะคะความประทับใจที่มีต่อคณะวิทยาการสื่อสารนะคะ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่เป็นนักศึกษามานะคะต้องบอกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่อาจารย์แล้วก็คณะบุคลากรนะคะให้ชิดแล้วก็สนิทสนม แล้วก็มีอะไรก็ให้คำปรึกษามาโดยตลอดนะคะ และที่สำคัญคณะยังผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษานั้นได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูเองนะคะ ได้มายืนอยู่ในจุดนี้ได้ทำงานที่ตัวเองรักนะคะ และเมื่อพูดถึงนะคะสิ่งที่อยากจะเห็นคณะก้าวต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็อยากจะเห็นคณะค่ะมีความมั่นคงอย่างที่เป็นมาเนี่ยนะคะ แล้วก็อยากจะให้นักศึกษาเองที่เข้ามาเรียนในคณะนี้นะคะ มีความรักแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นสื่อสารมวลชนอย่างแท้จริงนะคะ เพื่อที่จะได้รับวิชาความรู้จากอาจารย์ แล้วก็ได้ใช้สื่อการเรียนการสอนต่างๆอย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่เรียนเพื่อผ่านเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้คณะวิทยาการสื่อสารของเรานั้นกลายเป็นแหล่งผลิตสื่อสารมวลชนชั้นดีของประเทศไทยในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพื่อนๆและน้องๆทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ไปร่วมงานในวันนี้ และขอขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติที่ทางคณะมอบให้รางวัลนี้นะคะไม่ได้เป็นของหนูเพียงคนเดียวค่ะ แต่เป็นของอาจารย์ทุกท่านนะคะที่เคยอบรมบ่มเพาะหนูมาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาทุกคำสอนของอาจารย์ทำให้เด็กน้อยคนหนึ่งนะคะที่เดินต่อแตะไร้ทิศทางเป็นคนที่มีกำลังขาที่แข็งแรงพอที่จะก้าวไปในวิชาชีพสื่อสารมวลชนนะคะได้อย่างมั่นคงค่ะหนูจะไม่มีวันนี้ถ้าไม่ได้เป็นลูกพระบิดาหนูจะไม่มีวันนี้ถ้าไม่ได้เติบโตภายใต้ร่มเงาของตาเบบูย่าต้นนี้นะคะสัญญาค่ะว่าถ้าโอกาสเอื้ออำนวยหนูจะกลับไปกราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยตัวเองและไปเยี่ยมเยียนน้องๆที่บ้านของเราค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สมนึกแก้วประดับเพชร ศิษย์เก่าคณะวิทยาการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์รุ่นที่หนึ่ง รหัส สี่ห้าแปด ห้าศูนย์สี่หก ปัจจุบันเป็นครีเอทีฟอยู่ที่สถานีวิทยุมอหาดใหญ่ครับ ก็ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่เรียนอยู่ที่คณะวิทยาการสื่อสาร ประทับใจและก็ภูมิใจมากๆครับ กับการเป็นชมพูพันทิพย์ช่อแรกที่ได้มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานรวมถึงโครงการต่างๆ ให้กับคณะวิทยาการสื่อสาร ทั้งการเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มข้าวยำการละคร ที่ผลิตละครเร่และก็ละครเวที เรื่องแรกให้กับคณะวิทยาการสื่อสาร เป็นบรรณาธิการข่าวคนแรกของหนังสือพิมพ์ภูมิตานี เป็นโปรดิวเซอร์ทีมเป็นทีมโปรดิวเซอร์ชุดแรกของการทำรายการให้กับ commsci TV แล้วก็เป็นผู้ดูแลคอนเซปต์กิจกรรมพิธีเปิดพิธีปิด เจ็ดประสานเกมกีฬา เจ็ดสนธิ เจ็ดสนธิสัญญามหาพันธมิตร ครั้งแรกที่คณะวิทยาการสื่อสารเป็นเจ้าภาพ ผลผลงานเหล่านี้นะครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าคณะวิทยาการสื่อสารของเราแม้จะเป็นคณะใหม่ที่อาจจะดูไม่มีความพร้อม แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนมีไฟแล้วก็มีพลังสร้างสรรค์อย่างพวกเรา ก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์ พี่ๆบุคลากร รวมถึงเพื่อนๆนิเทศศาสตร์รุ่นหนึ่ง และน้องๆและก็น้องๆคณะวิทยาการสื่อสารทุกคนที่เป็นแรงสนับสนุนทำให้ สิบ ปีของคณะวิทยาการสื่อสาร เติบโตเป็นแหล่งผลิตนักสื่อสารสร้างสรรค์รุ่นใหม่ๆต่อไปครับ
นี่คือส่วนหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจ จากวันนั้นถึงวันนี้คณะวิทยาการสื่อสารยังคงทำหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อรับใช้สังคมต่อไป